Hello, my name is d a r a l a s u n a r a t Today, I will review Holiday Inn Resort w a n a n a w a h u a h oh i n Holiday Inn Resort w a n a n a w a h u a h oh i n is location at 129/129 Petkasem Road, Nong Kae, this Hua Hin, oh Thailand 7711. 0 Holiday in Resort one Hoi Hin boasting and outdoor pool is, is located in Hoi Hin and offer comfortable combination facility of this hotel includes there is a children pool a kids club and massage service the staff are available 24 hours a day แอนแคนบุกเชกเกิลออทัวแคนแอดวิลเดอะโฮเทลแห่ง300ห้องอัดอุปกรณ์พร้อมอ่างนิซ่าสตรีมเพื่อ Ensure a comfortable stay. The hotel is 45หัวหินแอร์พอร์ตหรือ25นาทีดิรีเวลชูหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจเขาตะเกียบ แอนหอยหินบีดลูมทัชสแตนดาร์ดลูมคิงเบดโอเชียนวิวลูมคิงเบดโอเชียนวิวพรีเมียมลูมคิงเบดพาโนรามิกสวีทคิงเบดโอเชียนสวีทคิงแอนด์ซิงเกิลเบดคิทสวีทเบดลูมแฟมิลี่โอเชียนสวีทโฮเทลอเมนิทิสออฟโดรพูล ฟิตเนสรูมพูลบาร์สปาบาร์สว imming pool for children ร้านอาหารบุฟเฟ่ต์คาเฟ่ shop cafe วานานาวาวอเตอร์พาร์คชิคาดามาร์เก็ตหัวหินเรลเวย์สถานี หัวหินบีหัวหินไนท์มาร์เก็ตและหัวหินสามพันนาฟลอรี่มาร์เก็ต Thank you for watching